ครับ แต่พวกอะไรอย่างเงี้ยอาจจะได้ตามไป เพราะว่าราคา
วิดีโอ ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับวันที่ นะครับกรกฎาคมหกสิบเจ็ดนะครับ เรา มาทีมงานนะครับมาดูงานนะครับเกี่ยวกับการ รับซื้อขยะรีไซเคิลนะครับขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้าย อำเภอจังหวัดตรังนะครับ บริษัทใหญ่ ที่เขารับซื้อนะครับและก็ได้ส่วนลดนะครับ พร้อมบอกนะครับขายได้หมดเลย นะครับเข้ามาขายได้ครับราคาดีมากนะครับแต่ตอนนี้เรายังบอกราคาไม่ได้ นะครับเพราะว่าราคามันขึ้นลงเป็นรายวัน นะครับนี่ก็กระป๋องนะครับ กระป๋องที่นะครับใช้นะครับ กระป๋องน้ำเห็นไหมครับผม นะครับกระป๋องกาแฟนะครับพวกนี้ นะครับก็ขายได้นะครับครับ เดี๋ยวผมจะพาไปพบกับบอสเจ้าของพนาวันรีไซเคิล อ่าก็ต้องขอบคุณนะครับ อ่า นี่ครับ คุณพร้อมรอส่งนะครับ แล้วก็สาย นี่ครับสายกล่องนมนะ นี่ครับ อ่าเห็นไหมครับนี่ บอสครับบอสบอสชื่อบอสเจ้าของพนาวันรีไซเคิล
สวัสดีครับ
นะครับขนส่งเข้ามาได้เลยครับใจดี
ครับผม
อ่าราคาถูกใจก็ขายได้เลยครับพยายามไม่ให้เอาออก เนาะมาว่าถูกใจคุณเอาไปเลย
<laughs> ครับผม
อ่าครับวันนี้ขออนุญาตถ่าย
ได้ครับได้
กับบริษัทใหญ่นะครับ อ่า นะครับจุกน้ำเกลือก็รับซื้อครับนะ สำหรับผู้ป่วยติดเตียงนะครับ ที่ไม่รู้ว่าจะไปทิ้งที่ไหนนะครับขายที่ไหน นะครับเอามาขายที่นี่นะครับนี่ นี่ครับ น้ำเกลือขายได้นะครับอย่าไปทิ้งในป่านะครับสำหรับผู้ป่วยติดเตียงนะครับพวกนี้ นะครับแยกนะครับคัดแยก
ปุ๋ยกิโลละบาท
นี่เหรอ
เอาละครับเนี่ยขาดอะไรเนี่ย
ที่ไปรับซื้อ
ที่ไปรับซื้อหมดครับบาทมาได้
ครับ นะครับ ซื้อฮอดรถเอามาใส่นะครับ แยกแยกหมดแล้วครับ ถุงก็แยกไว้ต่างหากกระป๋องสังกะสีปี๊บแยกต่างหาก นะครับราคามันก็จะมีราคาของมันตายตัวนะครับไม่แตกต่าง
อันนี้อันนี้อยู่อันนี้รออัดนะครับ เนี่ยอัดเป็นแท่ง
รอ นะครับ นี่ก็จะเป็นภาพโดยรวมนะครับของบริษัท พนาวัน ที่นางรอง
ครับ
เนาะอยู่ไม่ไกลจากถนนนางรองนะครับเนาะ
ใช่ครับอยู่ตรงถนนหักครับติดกับ
อ่าใกล้ๆถนนหักเลย
ไดนาสตี้นางรองครับผม
ครับตรงนี้ก็จะ
สนใจขายขยะรีไซเคิลก็มาได้เลยนะครับที่พนาวันรีไซเคิลอำเภอนางรองครับผม
ครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทาง
ครับผมโอเคครับสวัสดีครับ
เฮียด้วยนะครับเจ้าของ อ่ารีไซเคิลนะครับพนาวันรีไซเคิลนะครับรับซื้อของเก่าเกือบทุกชนิด
ครับผม
นะครับ อันไหนขายได้ไม่ได้ปรึกษากับเฮียได้ตลอดนะครับ
ได้ครับได้ครับ
มีเบอร์โทรไหมเฮีย
มีครับศูนย์เก้าห้าครับเก้าห้าแปดเก้าสี่สองห้าครับผม
อ่าขอบคุณ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คำถามนะครับ
ครับ
พร้อมยังพี่ อ่าคำถามนะครับก็สอบถามสอบถามทาง เฮียบอสนะครับทางเจ้าของอ่า
ครับ
พนาวันรีไซเคิลนะครับเนาะ
ครับ
สำหรับมือใหม่อยากให้อ่า แนะนำนะครับแนะนำสำหรับมือใหม่ที่อยากเป็น ผู้ประกอบการรับซื้อของเก่าในชุมชนอยากให้เริ่มซื้ออะไรก่อนหรือทำอย่างไร
ครับ เพราะ มือใหม่นะครับส่วนมาก ตามบ้านเราอ่ะบ้านเรือนทุกคนอ่ะอย่างแรกเลย ขวดน้ำดื่มจะมีเยอะเยอะที่สุดอ่า อีกอย่างหนึ่งก็คือพลาสติกรวมพลาสติกรวมคืออะไรก็ กระป๋องแป้งกระป๋อง ถังน้ำถังอะไรอ่ะคือพวกนี้คืออยู่ตามบ้านหมดเลยครับแล้วก็กระดาษลังกระดาษย่อย นี่แหละครับ ที่ส่วนมากที่ชาวบ้านเขาจะมีกันเยอะๆมือใหม่ก็เริ่มจากตรงนี้ไปก่อนแล้วก็ค่อยๆศึกษาอยากรู้อยากอยากมีความรู้เต็มไปหมดเลยครับในอินเทอร์เน็ตเยอะแยะไปหมดครับความรู้เรื่องรีไซเคิล
สำหรับมือใหม่ไม่ให้ต้องงบต้องต้องลงทุนเยอะนะครับเนาะ
ใช่ครับซื้อพวกนี้ลงทุนไม่เยอะครับ
เอาจากชุมชนก่อนเลยขั้นแรก
ใช่ ใช่ครับ
เอาจากชุมชน อ่าแนะนำชุมชนให้มีการคัดแยกแล้วก็ซื้อขาย
ใช่ครับ
ในรูปแบบธุรกิจด้วย
ใช่ครับ
สร้างรายได้ให้ชุมชนด้วย
ใช่ครับผม
นะครับสำหรับมือใหม่นะครับสำหรับมือใหม่นะครับถ้าอยาก
มือใหม่เรา
ลองทำดูก็ ลองดูนะครับ นะครับบางคนทำแป๊บเดียวล้ม ก็ค่อยศึกษาไปเรื่อยๆนะครับเหมือนที่เฮียบอก
มันต้องใช้ความพยายามและอดทนหน่อยครับเพราะของพวกนี้ตอนนี้ขยะ ถามว่าเขาก็แย่งยิ่งแย่งกันซื้อ <laughs> เพราะขยะมันเป็นเงินครับมาเปลี่ยนเป็นเงินกันดีกว่าครับจริง
ครับ ครับครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณเฮียบอส
ๆครับผมสวัสดีครับ